ดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในคลิปของเรื่องการแก้สมการอตรรกยะนะครับ หรือว่าสมการที่มันติด square root นั่นเองนะครับ อันนี้เป็นคลิปที่ 2 แล้วนะครับ คลิปก่อนหน้านี้ก็จะพูดถึงวิธีการหรือกระบวนการในการแก้สมการที่ติด square root ไปเบื้องต้นนะครับวิธีการเนี่ยมันก็คือแค่จับยกกำลังสองนะครับ ทีนี้เดี๋ยวจะแบ่งเนื้อหานะครับให้ชัดเจนก่อนว่าคลิปที่แล้วเนี่ยมันจะมีตัวที่ติด square root ตัวเดียวนะครับ แล้วก็อีกข้างหนึ่งก็คือเป็นตัวเลขนะครับ ก็ยกกำลังสองตามปกติ square root ก็หายไปแล้วก็ย้ายข้างแก้สมการเอานะครับ ความยากง่ายก็ขึ้นอยู่กับตัวที่ติดอยู่ใน square root ว่ามันเป็นกำลังอะไรนะถ้าเป็นกำลังหนึ่งก็ง่ายเลยย้ายข้างเอา แต่ถ้าเป็นกำลังสองก็อาจจะต้องไปย้อนเรื่องของการแยกตัวประกอบอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ ทีนี้วันนี้มาเนี่ยก็จะเพิ่มความยากขึ้นนะครับ นิดนึงก็คือว่าวันนี้จะมี2อย่างนะครับ ในโจทย์ที่จะให้ทำวันนี้เนี่ย อย่างแรกก็คือ square root ยังติดตัว square root ตัวเดียวอยู่ แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นกลุ่มของพหุนามด้วย ก็คือติดตัวแปรด้วยนะครับ จะไม่ใช่เป็นตัวเลขเหมือนคลิปแรกแล้ว กับอีกประเภทหนึ่งก็คือติด square root 2 ตัวนะครับ ก็จะเพิ่มการติด square root มากขึ้นนั่นเองนะครับ วันนี้จะมีแค่ 5 ข้อนะครับ จะทำแบบไม่เยอะมากนะ ให้เราได้เข้าใจวิธีการแล้วก็เงื่อนไขของการหาคำตอบ โดยที่ไม่ต้องไปเอาคำตอบไปแทนค่าในตัวสมการอีกนะครับ ก็คือดูช่วงของคำตอบที่เป็นไปได้นั่นเองนะฮะอ่ะเกริ่นนำประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูโจทย์ 5 ข้อของวันนี้กันเลยนะครับ เริ่มกันที่ข้อที่6นะครับ เพราะว่าครั้งที่เราทำไปถึงข้อ 5 ใช่ไหมครั้งนี้มาเริ่มกันที่ข้อที่ 6 นะครับ อ่ะนี่ครับโจทย์ เห็นไหมครับว่าตัวที่ติด square root มีตัวเดียวนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งกลายเป็นกลุ่มของตัวแปรหรือว่าเป็นพหุนามไปแล้วนะ ซึ่งครั้งที่แล้วจะเป็นตัวเลขใช่ไหมครับ ทีนี้พอมันเป็นพหุนามเนี่ย เวลาเราจะยกกำลังสองมันก็จะมีความยากขึ้นตรงที่เราจะต้องไปยกกำลังตัวพหุนามนั่นเองนะครับ แต่วิธีการยังเหมือนเดิมนะ ถ้าติด square root ตัวเดียว ยังเหมือนเดิมก็คือจับยกกำลังสอง แต่ก่อนหน้านั้นก็คือไปเช็คขอบเขตเงื่อนไขก่อนนะครับ ติด square root ที่ 3x บวก7สิ่งที่จะเพิ่มขึ้นมาคืออย่างนี้ครับ ตัวเงื่อนไขเนี่ยเราจะต้องบอกงี้ว่าด้านซ้ายติด square root ซึ่งนักเรียนจะเห็นอยู่แล้วว่ายังไงก็ตามเนี่ยมันไม่มีทางที่จะติดลบได้ หรือพูดง่ายๆก็คือข้างซ้ายจะต้องเป็นบวกเสมอนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าจำได้ในเรื่องของการแก้สมการที่ติดค่าสมบูรณ์นะครับ มันจะมีลักษณะคล้ายๆกันก็คือว่าถ้าข้างขวามันติดตัวแปรด้วยเมื่อไหร่ เราจะต้องเช็คด้วยว่าข้างขวาก็ต้องเป็นบวกด้วยเช่นเดียวกันนะครับ มันถึงจะเท่ากันได้ ข้างซ้ายเป็นบวกเสมอ ข้างขวาก็ต้องเป็นบวกเสมอด้วย เพราะนั้นเงื่อนไขของค่า x ที่จะทำให้เป็นคำตอบมันก็จะมี 2 เงื่อนไขนั่นเองนะครับ เพราะนั้นจากตัวที่ติด square root คือ 3x บวก7เนี่ยต้องมากกว่าเท่ากับ 0 ในขณะเดียวกันก็คือไอ้ข้างขวาที่เป็น x บวก1ก็ต้องมากกว่าหรือเท่ากับ 0 ด้วยนะครับ เพราะนั้นเงื่อนไขจะมี 2 ตัวนะครับครูก็จะเขียนแบบนี้แล้วกัน นะครับ แยกกรณีนะครับ เชื่อมด้วยคำว่าและx จะมากกว่าหรือเท่ากับลบ7ส่วน3อันนี้มาจากเงื่อนไขของตัวที่ติด square root นะครับ ส่วน x มากกว่าหรือเท่ากับลบ1เนี่ยมาจากเงื่อนไขของด้านขวาตัวนี้ว่าต้องเป็นบวกเสมอด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบของเราจะต้องสอดคล้องกับเงื่อนไข 2 ตัวนี้นะก่อนที่เราจะมาตอบเราต้องมาเช็คเงื่อนไขด้วย ทีนี้เราก็ไปดำเนินการ ทำขั้นตอนการแก้สมการได้เลยนะครับ โดยการยกกำลังสองทั้งสองข้าง พอถึงตรงนี้ครูก็จะไปเร็วนิดหนึ่งนะครับ ข้างซ้ายยกกำลังสองครับ square root หายไปเหลือแค่ 3x บวก7นะครับ ส่วนด้านขวานักเรียนก็ต้องจับยกกำลังสองทั้งหมดแบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้ การกระจายพหุนามนะครับ หลายคนยังเผลอพลาดเอากำลังสองเนี่ยแจกเข้าไปในวงเล็บนะครับทำไม่ได้นะผิดนะครับ ให้กระจายนะตามสูตรอะไรหน้ากำลังสองบวก2หน้าหลังบวกหลังกำลังสองนะครับ ตามนั้นนะ เป็นแบบนี้ครับ ด้านซ้ายเหมือนเดิม ข้างขวากระจายเราต้องได้3ตัวแบบนี้นะครับ หน้ากลางหลัง นะครับ หน้ายกกำลังสองเห็นไหมฮะ บวก2หน้าหลังบวกหลังกำลังสองนะครับ กระจายตามสูตร เขาเรียกอะไรกำลังสองสมบูรณ์นะครับ จากนั้นก็นักเรียนจะเห็นว่ามันจะติดตัว x กำลังสองแหละ แสดงว่าเราจะต้องจัดรูปสมการเพื่อแยกตัวประกอบนะแก้แบบสมการกำลังสองเพราะฉะนั้นครูย้ายเลย นะครับ 3x ตัวนี้ย้ายไปลบนะครับ เจอ 2x ลบไป 3x ติดลบ x นะครับ 7 ย้ายไปลบด้วย1ลบ7ได้ลบ6นะแต่ย้ายมาเขียนฝั่งซ้ายนะครับ เพื่อความสะดวก แล้วก็แยกตัวประกอบเลยเรื่องนี้ไม่ต้องพูดเยอะแล้วนะ เพราะว่าทุกคนน่าจะต้อง มี skill เรื่องแยกตัวประกอบแก้สมการกำลังสองกันแบบ รวดเร็วแล้วนะครับครูตอบเลยแล้วกันนะ ข้อนี้แยกเป็น x ลบ3 x บวก2คำตอบก็จะเป็น x เท่ากับลบ2แล้วก็3นะครับ ทีนี้อย่าลืมนะ เราจะไปเช็คเงื่อนไขแล้วครับ เงื่อนไขด้านบนเนี่ย อย่างที่ครูบอกเมื่อกี้ว่ามันจะเชื่อมด้วยคำว่าและนะครับ คือมันจะต้องสอดคล้องกับทั้ง2เงื่อนไขนี้ นักเรียนก็ต้องเหมือนกับเอาอสมการทั้ง2ตัวนี้ไป intersection กันใช่ไหมเพื่อหาช่วงที่จะต้องเป็นขอบเขตจริงๆของมันนะครับ ซึ่งมันก็คือตัว x มากกว่าเท่ากับลบ1ครับ เพราะว่าไอตัวลบ7ส่วน3เนี่ยประมาณลบ2กว่าๆถูกไหม นะครับลบ2กว่าๆจะอยู่ทางซ้ายน้อยกว่านะครับ แต่ไอตัวลบ1จะอยู่ทางขวา เพราะนั้นเวลาเราลากเส้นกราฟแล้วมันทับซ้อนกันมันจะอยู่ในช่วงที่ x มากกว่าหรือเท่ากับลบ1นั่นเอง อันนี้นักเรียนไปวาดกราฟดูเองได้นะครับ เรียนเรื่องอสมการแล้วมันต้องได้แล้วล่ะ เพราะฉะนั้นถามว่า คำตอบของเราเนี่ยครับมีลบ2กับ3มันมีตัวที่ใช้ไม่ได้ไหมนะครับ ตัวที่ไม่ได้อยู่ในช่วง x มากกว่าหรือเท่ากับลบ1ก็คือตัวลบ2ดังนั้นคำตอบที่เป็น x เท่ากับลบ2ต้องไม่ใช้นะครับ ข้อนี้จะมีคำตอบเดียวคือ x เท่ากับ3นะครับ แล้วตอบเป็นเซตก็ใส่เซตไปด้วย นะ เพราะฉะนั้นเห็นไหมครับว่าพอแค่มีอะไรนะ ข้างขวาเปลี่ยนเป็นตัวแปรหรือว่าเป็นกลุ่มของพหุนามปุ๊บเนี่ย เงื่อนไขก็เปลี่ยน นะครับ เงื่อนไขก็จะมีเพิ่มขึ้น แล้วก็การหาคำตอบก็จะต้องไปเช็คเงื่อนไขด้วย นะครับ ส่วนวิธีการเหมือนเดิมคือใช้ยกกำลังสองเพื่อให้ square root หายไปนะครับ แต่ นักเรียนก็ต้องเข้าใจว่าเรื่องนี้มันจะยากตรงที่ว่ามันเกิดการยกกำลังสองเพราะฉะนั้นตัวไหนที่มันไม่ติด root เนี่ยนักเรียนก็ต้อง กลายเป็นว่าเป็นพหุนามที่มีกำลังเพิ่มขึ้นนั่นเอง นะครับ เพราะฉะนั้นจากโจทย์ที่มันเป็น square root แล้วก็เป็น x กำลัง1พอยกกำลังสองปุ๊บมันกลายเป็นสมการกำลังสอง นะครับ แล้วทุกครั้งที่ยกกำลังสองก็จะมีคำตอบเกินนะ จะบอกว่าทุกครั้งก็ไม่ใช่อ่ะมันก็จะเป็นบางตัวนะครับ บางตัว เพราะนั้นก็เลยต้องมีการเช็คทุกครั้งนั่นเอง นะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ ข้อ6เราไปดูข้อ 7 นักเรียนอาจจะลอง หยุดวิดีโอเอาไว้แล้วก็ลองทดลองทำด้วยตัวเองก่อนนะครับ เพราะว่าข้อนี้ก็ลักษณะการทำคล้ายๆเหมือนข้อ 6 เลย ก็แค่เปลี่ยนตัวเลขไปนะครับ เพราะฉะนั้นใคร ดูข้อเมื่อกี้ แล้วคิดว่าเข้าใจทำได้นักเรียนลองทำเลยครับนะเพื่อเป็นการฝึกไปด้วยนะครับทำเสร็จแล้วค่อยมาดูเฉลยกัน นะครับอ่ะข้อนี้ก็อย่างที่บอกนะครับเหมือนเดิมนะครับเราไปหาเงื่อนไขก่อน เงื่อนไขมีตัวติดรูทครับ x บวก7เพราะฉะนั้น x ต้องมากกว่าเท่ากับลบ7แล้วก็ในด้านขวาครับ x ลบ5ต้องมากกว่า0ด้วยก็ x ต้องมากกว่าเท่ากับ5นะตั้งเป็นเงื่อนไขรอไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวตอนจะตอบแล้วค่อยมาเช็คกัน เริ่มที่ ยกกำลังสองทั้งสองข้างเหมือนเดิมเลยครับเนี่ย นะครับ ด้านซ้าย square root หายไปด้านขวากระจายนะครับตามสูตรกำลังสองสมบูรณ์นักเรียนต้องได้ตัวนี้ นะครับด้านขวาเป็น x กำลังสองลบ 10x นะครับก็คือ2หน้าหลังแล้วก็บวกหลังกำลังสองคือ25นะเป็นกำลังสองก็ย้ายข้างจัดรูปนะครับ เหมือนเดิมเลยฮะ x ย้ายไปลบเจอลบ10เป็นลบ11ไป7ย้ายไปลบกับ25เหลือ18นะครับเท่ากับ0แยกตัวประกอบครับ ไปเร็วนะ ลบ2แล้วก็ลบ9นะครับคูณกันได้18บวกกันได้ลบ11เพราะนั้น x เท่ากับ2แล้วก็9ไปเร็วนะครับ คิดว่าทำได้แหละเพราะถ้า ฟังข้อ6แล้วเข้าใจเนี่ยข้อ7ก็เหมือนกัน ไปเช็คเงื่อนไขครับว่าตัวไหนตอบได้ตัวไหนตอบไม่ได้นะครับ x มากกว่าเท่ากับลบ7และ x มากกว่าเท่ากับ5ครับ เพราะนั้นเงื่อนไขที่เราจะใช้ก็คือ x มากกว่าเท่ากับ5นั่นเอง ข้อนี้ มีตัวใช้ไม่ได้ก็คือ2ครับ2ไม่ได้อยู่ในช่วง x มากกว่าหรือเท่ากับ5ครับข้อนี้ตอบ9ตัวเดียว ผ่านไป2ข้อแบบรวดเร็วนะครับ น่าจะไม่ยากนะหลายคนที่มองว่าเป็นเรื่อง square root แล้วจะยากก็อาจจะช่วยทำให้ แก้ได้ง่ายขึ้นนะครับ ไปต่อเลยนะข้อ8นะครับ ข้อ8จะขอเปลี่ยน เป็น square root 2ตัวแล้วนะครับเมื่อกี้นักเรียนก็เห็นว่ามันก็มีเงื่อนไขเพิ่มขึ้นมาแค่นั้นเองนะครับความยากง่ายอยู่ที่ตัวติด root อีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะนั้นวันนี้เนี่ยจะอธิบายโจทย์ที่มันง่ายๆก่อนนะครับให้เข้าใจวิธีการทำกับวิธีการเช็คคำตอบ แล้วถ้าเกิดว่า มันมีตัวพหุนามที่มันยากขึ้นมันมีวิธีการที่ซับซ้อนขึ้นก็เดี๋ยวค่อยเอามาเสริมในคลิปต่อๆไปนั่นเอง ข้อ8ครับเราจะมาพูดถึงสมการที่ติด square root 2ตัวละ นะครับข้อ8จะเป็นข้อที่ง่าย นะครับให้สังเกตว่าติด square root 2ตัวแล้วไม่มีเลขอื่นๆหรือว่าไม่มีพหุนามอื่นมาเกี่ยวข้องเลยนะครับมี2ตัวเนี้ยอยู่ในสมการแค่นั้นเอง นะครับไม่ว่ามันจะอยู่ข้างเดียวกันหรืออยู่คนละข้างเนี่ยลักษณะเดียวกันเลยนะครับถ้าเกิดมันอยู่คนละข้างแบบนี้ มีข้างซ้ายติด root ตัวหนึ่งข้างขวาติด root ตัวหนึ่งง่ายเลยครับเพราะนักเรียนสามารถยกกำลังสองทั้งสองข้างแล้ว root ก็จะเด้งหายไปหมดเลย นะครับแต่ถ้าเกิดว่านักเรียนไปเจอโจทย์ที่มันไปอยู่ข้างเดียวกัน แต่ต้องมีเงื่อนไขว่าสมมติว่าไอ้ตัวเนี้ยไปอยู่ด้านซ้ายกับ root ตัวนี้แล้วข้างขวาเป็นศูนย์ นักเรียนสามารถย้ายข้างได้ ให้มันมาอยู่คนละข้างกันนะครับ แล้วมีเงื่อนไขว่าต้องจัดให้อยู่ในรูปที่มันย้ายข้างแล้ว ได้ square root 2ตัวล้วนๆนะครับ ไม่มีตัวเลขอื่นเจือปน แบบนี้ก็จะทำง่ายมาก นะครับ ไปดูเงื่อนไขก่อนครับ ติด square root 2ตัวครับ จะต้องมีเงื่อนไข 2 ตัวเหมือนกัน ก็คือใน root แต่ละตัวต้องมากกว่าเท่ากับ0นะครับ เพราะฉะนั้นก็ x มากกว่าเท่ากับลบ7หรือ x มากกว่าเท่ากับ ลบ1ส่วน3ไม่ใช่คำว่าหรือ ใช้คำว่าและอ่ะโทษที นะครับ ใช้คำว่าและนะ เพราะว่า x จะต้องสอดคล้องกับทั้ง2ตัวนี้นะครับ จากนั้นก็ไปยกกำลังสองเลย มันก็เลยเป็นเรื่องง่ายเลยนะ เพราะว่า ตัวใน root เป็นกำลังหนึ่งอยู่แล้วนะครับ แก้สมการกำลังหนึ่งย้ายข้างเอาฮะ 2x เท่ากับ6ใช่ไหมครับ x เท่ากับ3จบเลย เช็คเงื่อนไขครับ x มากกว่าเท่ากับลบ7กับ x มากกว่าเท่ากับลบ1ส่วน3ก็เลือกใช้ x มากกว่าเท่ากับลบ1ส่วน3นะครับ เป็นเงื่อนไข ซึ่ง x เท่ากับ3อยู่ในช่วงนี้อยู่แล้วตอบได้เลย นะครับครูอาจจะยกโจทย์ที่มันง่ายมาให้ก่อนนะ ไม่ต้องกลัวนะครับ บอกว่าเอ้ยทำไมง่ายจัง <laughs> ทำง่ายๆก่อนนะครับทำให้เข้าใจวิธีการหลักการก่อน แล้วเดี๋ยวยากๆเราจะได้ประยุกต์เอาเรื่องพื้นฐานไปใช้ได้ นะครับ อันนี้จะมีแค่ข้อเดียวนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นแบบเนี้ยลักษณะแบบเนี้ย มันไม่มีอะไรแล้วมันง่าย ยกกำลังสองปุ๊บ square root หายหมดเลย ถูกไหมครับ ครูจะไปพูดถึง 2 ข้อสุดท้าย ซึ่งจะเป็น square root 2ตัวแล้วมีตัวเลขอื่นมาปนด้วย นะครับเดี๋ยวลองไปดูข้อ 9 กัน ตรงนี้แหละครับที่จะเน้นย้ำ แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องยากสำหรับบางคน นะครับ บางคนที่อาจจะยังไม่เคยแก้สมการติด root เยอะๆ ก็อาจจะงงได้นะครับ ข้อนี้ นะครับ สังเกตว่า square root ติดอยู่ 2 ตัวนะ ตัวแรกคือ root ของ x บวก1อีกตัวนึงคือ square root x นะครับ อยู่ข้างเดียวกันครับ แล้วข้างขวาเป็นเลข2นะ อย่างเมื่อกี้ถ้าครูบอกว่า เอ๊ะ ถ้าข้างขวาเป็น0เนี่ย มันจะกลับไปอยู่ในรูปแบบเมื่อกี้ได้ ก็คือเราสามารถย้าย square root ตัวหนึ่งไปข้างขวาได้ มันจะกลายเป็น root 2ตัวอยู่คนละข้าง แต่อันเนี้ย ไม่ใช่ละ นะครับ เราย้ายไปได้ก็จริงนะ ย้ายไปได้ก็จริง แต่มันก็จะติดเป็นก้อนของพหุนามที่ติด square root อยู่ดี นะครับ ทีนี้จะอธิบายเบื้องต้นก่อนก็คือว่าถ้าสมมติสมการอยู่ในรูปแบบเนี้ย square root มันอยู่ข้างเดียวกันแบบเนี้ย เวลานักเรียนจับยกกำลังสองเลยอะนะครับ ข้างซ้ายจะค่อนข้างยุ่งยากนิดหนึ่งเพราะว่ามันจะมีตัว เวลานักเรียนนึกออกนะ มันต้องจับเป็น2พจน์บวกกันแล้วยกกำลังสอง แล้วนักเรียนก็ต้องกระจายเป็นกำลังสองสมบูรณ์ออกมาถูกไหมครับ มันก็จะติดตัวแปรเยอะแยะเลย เพราะตัวกลางก็จะติดรูทด้วย นะ เพราะฉะนั้นก็จะไม่ค่อยแนะนำให้แนะนำ โดยการย้ายข้างให้ square root มันไปอยู่คนละข้างดีกว่า ถึงแม้ว่าจะมีตัวเลขก็ตามก็ไม่เป็นไรนะครับครูว่ามันน่าจะง่ายกว่า นะ อ่ะก่อนอื่นเป็นเงื่อนไขครับ นะครับ อันนี้เงื่อนไขน่าจะง่ายก็คือ x มากกว่าเท่ากับลบ1และ x มากกว่าเท่ากับ0นะครับ จากนั้นครูจะไปจัดรูปก่อน นะครับ อย่างที่บอกเมื่อกี้เนี่ยครูจะย้ายตัว square root x ไปด้านขวาตัวหนึ่งนะครับ ให้ด้านซ้ายมันเหลือ root ไว้ตัวหนึ่งนะครับ อย่างน้อยๆเนี่ยด้านซ้ายติด root ตัวหนึ่งเวลาเรายกกำลังสองก็มั่นใจได้ว่า square root จะเด้งหายไปตัวหนึ่งแน่นอน นะครับ เพื่อลดความยากลง นะครูก็นี่ครับย้ายไปเลย ข้างซ้ายเป็น root x บวก1แล้วก็เอาไอ้ square root x ย้ายไปข้างขวาเป็นลบ square root x แล้วก็บวก2นะครับ ถึงตรงเนี้ย ไม่ต้องไปเช็คเงื่อนไขแล้ว นะครับ เอาเงื่อนไขด้านบนเป็นหลักไว้ก่อน นะครับ จากนั้นก็ยกกำลังสองเลยครับ เห็นไหมว่าด้านซ้ายพอยกกำลังสองด้านซ้ายปุ๊บ มันก็จะ ไม่มี square root ละ นะครับ พอด้านขวาเนี่ยนักเรียนดูนะ มันจะออกมา 3 ตัวเห็นไหมครับ เพราะอะไร เพราะมันอยู่ในรูปของ พหุนามที่มันบวกกันอะพอนักเรียนยกกำลังสองนักเรียนก็ต้อง ใช้กระจาย ซึ่ง ตัวเนี้ยครูกระจายออกมาเลยนะครับ ถ้านักเรียนดูตามไม่ทันก็อธิบายทีละตัวก็ได้ อันนี้คือตัวหน้าเห็นไหมฮะ ตัวหน้าคือลบ square root x เนี่ยครูก็เอาตัวหน้าไปยกกำลังสอง นะครับ ลบก็เป็นบวกด้วย square root ก็เด้งหายได้ x ตัวแรกมา ส่วนตัวหลังเป็นไงครับ ใช้บวก 2 หน้าหลังเนี่ยเราจะเห็นว่าเครื่องหมายบวกก็ใช้สูตรบวกเนาะ แต่ว่าบวกด้วย 2 คูณหน้าคูณหลังเนี่ยตัวหน้ามันติดลบ square root x ถูกไหมฮะ มันก็เลยกลายเป็นตัวนี้จะได้กลายเป็นติดลบไปด้วยนะ2คูณ2เป็น 4 แล้วก็ root x แล้วก็บวกด้วยหลังกำลัง2 2กำลัง2เป็น 4 จบ ต้องกระจายแบบนี้นะครับ ซึ่งเนี่ยครับนักเรียนจะเห็นว่าไอตอนที่เรากระจายพจน์ที่มันติด square root กับตัวเลขกระจายออกมาแล้วเนี่ย มันยังคงมีพจน์ที่ติด square root อยู่ตัวหนึ่ง แสดงว่ายังไม่จบ นะครับ square root ยังไม่หมดไปจากสมการ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ต้องมีการย้ายข้างนะครับ ครูก็จะแนะนำว่าเอาตัวที่มันติด square root ที่มันเหลืออยู่เนี่ยครับ ย้ายให้มันไปอยู่ฝั่งเดียวกัน ไม่ใช่ ย้ายให้มันไปอยู่ตัวเดียวอะ และให้ตัวอื่นอยู่อีกข้างหนึ่งนะครับ อย่างเงี้ยครูก็จะได้แบบนี้ นะครับ ข้อนี้ก็จะมีความง่ายตรงที่ว่า x มันย้ายไปลบกันแล้วก็หมดใช่ไหมครับ ลบ 4x ที่อยู่ซ้ายที่อยู่ขวาครูย้ายไปฝั่งซ้ายได้4 root x ใช่ไหมครับ1ก็ย้ายไป ลบกับ4เหลือ3แบบนี้เลย นะครับสมการนี้จะกลายเป็นสมการที่ติด square root x ตัวเดียว นะครับ นักเรียนจะแก้ก็ยกกำลังสองอีกครั้งหนึ่งครับ แต่ก่อนยกกำลังสองครูย้าย4ไปหารก่อนเนาะ ก็คือเหมือนย้ายตัวเลขไปให้หมดก่อนนั่นเองให้เหลือ square root x ไว้นะครับ square root x จะเท่ากับ3ส่วน4อยากหา x ก็ยกกำลังสองอีกรอบหนึ่ง ก็จะได้ x ออกมาเป็น9ส่วนด้วย16นะครับ ก็จะเห็นว่ามีการยกกำลังสองสองครั้งนั่นเอง เสร็จแล้วไปเช็คเงื่อนไขนิดนึง นะครับห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะ ข้อนี้ก็จะใช้เงื่อนไข x มากกว่าเท่ากับ0นะครับซึ่ง x ที่เราได้คือ9ส่วน16มันมากกว่าเท่ากับ0อยู่แล้วใช้ได้ก็ตอบเลย เริ่มซับซ้อนเริ่มมี จุกจิกแล้วนะครับ เริ่มมีจุกจิกแล้วยกกำลังครั้งเดียวรูทไม่หมดต้องมีการจัดสมการแล้วก็ยกอีกรอบหนึ่ง นะครับนี่คือแค่ square root 2ตัวนะ ถ้า3ตัว <laughs> อาจจะยิ่งยากไปแต่ว่ามันก็จะมีแบบเทคนิคเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากัน ไปข้อสุดท้ายเลยครับสำหรับวันนี้ ใครอยากจะลองทำอย่างที่บอกนะ ถ้าเข้าใจข้อนี้รู้วิธีการแล้ว เดี๋ยวข้อ10ลองหยุดวิดีโอทำได้ครับ ลองไปดูข้อ10นี่ ใครอยากลองได้เลยครับทำได้เลย นะครับแล้วเดี๋ยวทำเสร็จเราค่อยมาดูเฉลยนะครับเพื่อความมั่นใจนะสร้างความมั่นใจตัวเองว่าเฮ้ยเราทำได้แล้ว นะครับ ข้อนี้เนี่ย มันเหมือนกับมันจัดรูปไว้ให้แล้วแหละนะไม่ต้องไปคิดเยอะละไปหาเงื่อนไขนะครับ ได้ x มากกว่าเท่ากับลบเศษ1ส่วน2กับอีกตัวหนึ่ง x มากกว่าเท่ากับ0จากนั้นครูยกกำลัง2เลยนะครับเพราะข้างนี้อย่างที่บอก square root มันไปอยู่คนละข้างข้างซ้ายติด square root ตัวเดียวแล้วยกกำลัง2เลย ข้างซ้ายได้ 2x บวก1นะครับข้างขวาก็ตามที่อธิบายไปเนาะ กระจายด้วย กำลัง2สมบูรณ์นะครับออกมาเป็นหน้ากำลัง2บวก2หน้าหลังบวกหลังกำลัง2นะครับแต่ข้อนี้จะไม่เหมือนกับข้อที่แล้วเพราะอะไรตัว x ไม่ได้หายไปนะครับเห็นไหม เวลาเราย้ายข้างไปเนี่ยเดี๋ยวจะติดตัวแปรอยู่นะครับ เพราะนั้นครูย้ายอะไรเราเห็นว่า2 root x เป็นบวกอยู่แล้วเดี๋ยวครูย้าย x ตัวนี้ไปลบแล้วก็ย้าย1ไปลบนะครับ ข้อนี้ยังดีว่า1ย้ายไปลบ หายนะครับได้2 root x เท่ากับ x เนี่ยย้าย x ไปลบกับ 2x ได้ x เดียว 1 ก็หายไปนะครับ ได้ตัวนี้จะเห็นว่าข้างขวาติดตัวแปร x อยู่ ข้างซ้ายติด square root x เพราะฉะนั้นก็จำเป็นที่จะต้องยกกำลังสองแล้วล่ะ นะครูยกกำลังสองทั้งสองข้างเลยครับ กลายเป็น 4x เท่ากับ x กำลังสอง นะก็ไม่ได้ยากนะครับ ไม่ได้ซับซ้อน ตอนนี้พอพจน์ โผล่เป็น x กำลังสองนักเรียนก็ต้องไปแก้สมการกำลังสองนะครับ ครูย้าย 4x ไปลบนะครับ จับเท่ากับ 0 ก็ได้แล้วล่ะ แยกตัวประกอบ นะครับ ดึง x ออกได้ เหลือ x ลบ4เท่ากับ0นักเรียนก็รู้แล้วคำตอบคือ 0 กับ 4 เห็นไหมครับ หลักการเดิมวิธีการเดิมนะครับ มันจะเปลี่ยนไปแบบไหนก็เอาความรู้เก่ามาใช้ได้ ข้อนี้ช่วงที่เป็นเงื่อนไขคือ x มากกว่าเท่ากับ 0 ก็ใช้ได้ทั้ง2ตัวครับ ตอบได้เลย 0 กับ 4 เรียบร้อยจบไปนะครับ วันนี้ 5 ข้อสำหรับ สมการ square root ที่ อัปเกรดขึ้นมานิดนึงจากคลิปแรก คลิปแรกก็ถือว่าง่ายแล้ว คลิปนี้ก็ยังง่ายอยู่นะครูว่ามันก็ยังไม่ได้ซับซ้อนนะ อาจจะเพราะตัวโจทย์ที่ยกมายังไม่ได้มีตัวเลขที่มันประหลาดประหลาดนะครับ หรือว่า square root ติด 2 ตัวแล้วเวลายกกำลังสองมันยังง่ายอยู่ นะครับ ตัวเลขยังไม่พิสดารเท่าไหร่ เดี๋ยวคลิปหน้า อาจจะมีความยากเพิ่มขึ้นนะครับ จริงๆเรื่องของสมการ square root มีโจทย์ ค่อนข้างเยอะนะครับ ที่จะต้องพิจารณาแบบเป็นพิเศษนะ เดี๋ยวเราค่อยๆดูกันไปว่าจะมีสักกี่คลิปละกันนะครับ ตอนนี้ก็จะทำไปเรื่อยๆ เอาแบบ ง่ายๆบ้างนะครับ จะได้เป็นการพักนะ เวลาดูแล้วมันยากเกินมันก็เครียดใช่ไหม แล้วทำไมมันยากจังเลยทำก็ทำไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ดูเรื่องง่ายๆไปบ้างนะ มีเรื่องง่ายๆปน สลับกันไปนะครับ ยังไงก็แล้วแต่ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ยังคงติดตามแล้วก็ รอรับชมรับฟังกันในทุกสัปดาห์ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ให้ด้วย เป็นกำลังใจให้กันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ